GakuDesu ก็ได้รับดูและรับชมกันไปแล้วนะครับสำหรับ kamen rider เรื่องใหม่ป้ายแดงประจำปี 2024 อย่าง kamen rider กาบุที่เพิ่งฉายตอนที่ 1 ไปเมื่อช่วงเช้าของวันนี้ แล้วความรู้สึกของผมที่ได้รับชมตอนแรกของเรื่องนี้จะเป็นยังไง ไปรับชมและรับฟังกันครับ กาบุมันเปิดเรื่องมาก็ปล่อยหมัดฮุกใส่เราเลย หนังมันจะนำเสนอว่าตัวเอกอย่างโชมะกำลังวิ่งหนีการไล่ล่าของกลุ่มคนบางกลุ่มอยู่ และเขาก็พลัดตกลงประตูมิติและถูกส่งมายังโลก ซีนนี้ผมชอบการนำเสนอมุมมองที่โชมะเห็นโลกเป็นครั้งแรกมากเลยครับ คือพวกเราอ่ะเป็นมนุษย์โลกอยู่แล้วไง เราเห็นโลกอยู่ทุกวัน แต่ซีนเนี้ยมันให้ feeling เดียวกับโชมะเลย ที่เขาตื่นตาตื่นใจกับโลกมนุษย์เป็นครั้งแรก และตัวของโชมะเองก็ได้นอนหมดสติอยู่ที่ริมหาดอย่างที่เราได้เห็นใน teaser จนกระทั่งมีเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อฮาจิเมะไปพบเจอเข้า เรื่องราวของ kamen rider กาบุตอนที่ 1 มันก็เริ่มต้นขึ้นหลังจากนั้นครับ ต้องบอกเลยว่า kamen rider กาบุมันเล่าเรื่องออกมาได้ง่าย ไม่ซับซ้อน ไม่ต้องเล่นแง่อะไร เล่าออกมาเป็นเส้นตรง และทำออกมาได้สนุกครับ ตอนแรกมันก็จะนำเสนอไปที่ตัวเอกของเราอย่างโชมะแบบจ๋าๆเลยว่า character ของตัวนี้มันเป็นยังไง และที่มาที่ไปของการได้มาซึ่งพลังของตัวโชมะมาจากไหน มันนำเสนอออกมาได้ชัดเจนดีครับ และกิมมิคอย่างโกจิโซคือน่ารักตะมุตะมิมาก เห็นแล้วอยากเก็บไว้สะสมเลยครับน้อน ในส่วนพระรองอย่างฮันโตะเขาก็เปิดตัวมาให้เห็นตั้งแต่ตอนนี้เลยนะ เราจะเห็นว่าเขาพยายามสะกดรอยตามชาวบ้านและสืบเสาะหาข้อมูลเกี่ยวกับสัตว์ประหลาด แต่ตัวหนังมันก็ยังไม่ได้นำเสนออะไรมากมายครับ เพราะตอนนี้เขาเน้นไปที่ตัวเอกของเราอย่างโชมะก่อนนั่นเอง ในส่วนของปีศาจอย่างกรานิวผมชอบการได้มาซึ่งพลังมากนะ น่าจะเป็นพวก Stomas Family นี่แหละที่เอาก้อนขนมเปียกปูนอะผมไม่รู้ว่ามันเป็นก้อนอะไรแต่มันเหมือนขนมเปียกปูนมากนะครับ ก็ให้คนปกติกินแล้วกลายเป็นปีศาจนะ ซึ่งตรงนี้ตัวหนังมันยังไม่ได้เล่าหรือนำเสนออะไรให้เราเห็นมากนักนะครับ คงจะค่อยๆเปิดเผยกันเรื่อยๆในตอนถัดๆไปนะ และผมชอบประเด็นอย่างหนึ่งที่เขาหยอดมาในตอนนี้นะ และผมคิดว่ามันน่าจะเป็นแกนเรื่องหลักของภาคนี้เลยก็คือ การที่มนุษย์กลัวปีศาจครับ ก็ในตอนที่แม่ของฮาจิเมะเห็นกาบุสู้กับกรานิวเป็นครั้งแรก เขาก็แสดงอาการกลัวแบบเวอร์มาก ทั้งๆที่ก็เห็นว่าตัวของกาบุกำลังเอาตัวเองอะเข้าไปบังการโจมตีให้ อันนี้ผมรู้เลยว่าทีมงานแม่งตั้งใจแน่ๆ เพราะจู่ๆแม่ของฮาจิเมะก็โผล่มาแล้วกรี๊ดกราดกันใหญ่เลย และหลังจากที่กาบุช่วยไว้ ถ้าเป็นปกติถ้าทีมงานเขาไม่ได้เล่นประเด็นนี้นะ ตัวมนุษย์เองก็โอ้ เขาปกป้องเราเหรออะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่อันเนี้ยเห็นได้ชัดเลยว่าแม่ของเจ้าตัวฮาจิเมะเองกรี๊ดกราดอีกรอบแล้วก็รีบพาเจ้าตัวฮาจิเมะหนีไปอ่ะผมมองว่าน่าจะเป็นประเด็นที่ทีมงานน่าจะใส่มาเพื่อจะเล่าเรื่องหลังจากนี้แหละว่าตัวของกาบุนั้นจะพิสูจน์ตัวเองยังไงให้มนุษย์เชื่อใจได้ผมมองว่าถ้าเขาเล่นประเด็นนี้จริงมันก็น่าสนใจนะครับเพราะจากเรื่องหลังๆซะส่วนใหญ่ kamen rider เองถึงแม้ว่าจะเป็นสิ่งประหลาดหรือว่าเป็นสิ่งแปลกใหม่ในโลกของแต่ละเรื่องแต่ผู้คนไม่ค่อยเกรงกลัวกันเท่าไหร่อาจจะเพราะว่าในหลายๆเรื่องมันมีเหตุผลมา support ว่าอ๋อ kamen rider มาจากหน่วยงานนู้นหน่วยงานนี้คนก็เลยไม่ค่อยกลัวกันเท่าไหร่แต่เรื่องนี้ทั้ง kamen rider และตัวกรานิวเองต่างก็เป็นตัวประหลาดในสายตาของคนในเรื่องครับก็ต้องรอดูว่าเขาจะนำเสนอหรือขยี้ตรงจุดนี้มากน้อยแค่ไหนมันน่าติดตามจริงๆนะถ้าเขาจะเล่นในตรงนี้จริงๆอ่ะในส่วนของฉากต่อสู้อันนี้ผมจะพูดถึงทั้ง CG คิวบูและเพลงประกอบเลยนะครับภาพรวมของ topic นี้ก็คือทำออกมาได้ดีมากๆครับคิวบูดูตื่นตาตื่นใจดีดูสนุกฉากต่อสู้ในคลังเก็บตู้คอนเทนเนอร์ก็ถือว่าสนุกมากๆครับปกติผมจะข้ามฉากต่อสู้ไปเลยนะครับในหลายๆเรื่องแต่เรื่องนี้ฉากต่อสู้สะกดผมอยู่จริงๆและเพลงประกอบของมันก็โคตรที่จะเข้ากับฉากต่อสู้เลยครับไม่ต้องมีเนื้อร้องอะไรมีแต่ดนตรีบรรเลงแต่เราฟังแล้วเรารู้สึกมีอารมณ์ร่วมครับซึ่งมันดีมากๆเลย พอตัดภาพมาที่ฉากไล่ล่ากันในตัวเมืองโอ้โหมันจัดหนักจัดเต็มสุดๆแต่ผมก็ไม่อยากให้ทุกคนคาดหวังกับ CG แบบนี้ว่าเขาจะทำแบบเนี้ยไปจนตลอดจนจบนะเพราะว่าที่ผ่านๆมาเขาก็ทำแบบนี้แค่ช่วงแรกๆอะครับไปโฟกัสตรงการดำเนินเรื่องดีกว่าสำหรับ Kamen Rider Series นะพอจบตอนพระเอกอย่างโชมะก็เกรงว่าจะทำให้หนุ่มน้อยอย่างฮาจิเมะเดือดร้อนเข้าหรือเปล่าเพราะเห็นว่าแม่ของฮาจิเมะเองดูเกรงกลัวตัวกาบุมากโชมะจึงตัดสินใจเขียนจดหมายลาและออกเดินทางต่อไปตรงนี้มีจุดสังเกตอย่างหนึ่งนะครับว่าฮาจิเมะเนี่ยฉีกจดหมายของโชมะและเก็บไว้ผมมองว่ามันน่าติดตามนะว่าในอนาคตทีมงานเขาจะนำเสนอของตัวฮาจิเมะต่อไหมถ้าเล่าและนำเสนอเขาจะนำเสนอตัวของฮาจิเมะออกมาเป็นแบบไหนภาพรวมมันน่าติดตามไปหมดทุกอย่างเลยละครับแต่อยู่ที่ว่าทีมงานเขาจะเล่าไหมนั่นแหละอีกเรื่องนึงสุดท้ายตัวโชมะก็ไปนอนหมดสติอยู่ตรงสวนสาธารณะจนตัวของอามาเนะเองหรือนางเอกของเรื่องไปพบเจอเข้าจบตอนที่1ครับและตอนเครดิตขึ้นผมก็ไม่รู้นะว่าตัวเอกเขาเข็ดกับการหลุด spoil หรือเปล่าเพราะเผยชื่อเต็มของตัวเอกมาในเครดิตแบบไม่ต้องลุ้นเลยก็คือสโตมัสโชมะครับคิดดูเครดิตก็น่าติดตามต่อแล้วอะว่าเจ้าตัวของโชมะกับ Stomas Family ที่เป็นองค์กรตัวร้ายหลักของเรื่องนี้มีความเกี่ยวข้องกันอะไรยังไงนะครับน่าติดตามจริงๆครับภาพรวมเท่าที่ดูมามันน่าติดตามมากครับตอนแรกผมมองว่าเขาทำออกมาได้ดีมากๆอาจจะไม่ได้ดีที่สุดแต่มันก็ดีครับดีก็คือดีเพลงดีการลำดับเนื้อหาดีฉากต่อสู้ดีเอาง่ายๆว่าสมการรอคอยและมันอยู่ในมาตรฐานครับแต่ส่วนตัวของผมผมก็ยังยกให้กีสตอนที่1ดีที่สุดละ หวังว่าจะรักษามาตรฐานจากตอนแรกแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆยันจบนะครับ CG เอยการดำเนินเรื่องเอยหรือแม้แต่การแสดงของนักแสดงดูแล้วไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงครับนักแสดงแสดงดีสม character อยากดูตอนที่2ไวๆแล้วครับและตอนที่2อ่ะมันก็มีจุดสังเกตใหญ่ๆนะคือข่าวนำเสนอว่าในช่วงท้ายของตอนแรกเนาะที่กาบุมาสู้กับกานิ้วในตัวเมืองอ่ะก็คือมันเกิดความเสียหายหนักมากๆแล้วเขาก็พยายามจะนำเสนอในตัวกาบุเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปในประเด็นข้างต้นนะว่าเอ้ยหรือว่ามันจะเป็นประเด็นที่ทีมงานตั้งใจจะใส่มาว่ากาบุต้องทำยังไงก็ได้เพื่อพิสูจน์ให้มนุษย์ยอมรับในตัวของ kamenrider กาบุให้ได้นะครับเพราะว่าทีมงานเขาเปิดเผยออกมาแล้วว่าถึงแม้เนื้อเรื่องมันจะเป็นโทนสดใสขนมหวานจ๋าๆแต่ทีมงานอยากจะเล่าเรื่องนี้ในรูปแบบของความจริงจังมากขึ้นซึ่งมันน่าติดตามจริงๆนะก็คือเนื้อเรื่องสดใสแต่ภายในจริงจังอะไรแบบเนี้ยก็หวังว่าจะเป็นแบบไกมุนะผมก็ภาวนาเล็กๆแบบนั้นนะแต่ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรเยอะหรอกครับขอแค่สนุกไปให้ได้ทุกตอนก็เพียงพอ ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับรีวิว Kamen Rider กาบุตอนที่ 1 ดูแล้วคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ GakuDesu ต่อไปด้วยนะครับในส่วนของคลิปวิดีโอถัดไปเราจะมาทำคอนเทนต์อะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย